ได้ลูกเจมีไนน์โฟร์ทใจเย็นนะลูกนะ แต่ถ้าพี่ถามตรงนี้หนูมองกล้องเลยนะหนูต้องมองพี่นะลูกนะเออมองกลางนะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเจมีไนน์โฟร์ทครับมาร่วมงานในปีวาเลนไทน์2023วันนี้เนาะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ครับผม วันนี้เราก็มาเป็นตัวแทนมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เรามาเป็นมิสเตอร์วาเลนไท
Mister Valentine
น์
เป็นตัวแทนส่งมอบความรักส่งมอบความสุขให้น้องๆสาม
ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผมใช่แล้วก็จะมีกิจมันเป็นโครงการ Million Gift Million Smile ครับวันนี้จะมาทำเขาเรียกว่า Sweet Swap ครับมาให้แฟนคลับเนี่ยแลกตุ๊กตามาให้เราแล้วเราก็จะเอาของไปให้แฟนคลับเลย
เฮ้ยวันนี้คุณทำงาน วันนี้คุณสุดยอดเหรอ
ใช่เป็นผมว่าเป็น
เออ
moment ที่น่ารักมากเลยครับใช่แล้วเราได้ร่วมทำบุญด้วยครับ มีทั้งหมด 80 ผู้โชคดีครับที่จะมาแลกกับพวกเรา
ครับ
แต่ว่าก็สามารถทำบุญกันมาได้นะครับ ทุกคนก็สามารถทำบุญ
อย่างตัวเราทั้งคู่ก็จะมีตุ๊กตานำมาเพื่อจะมอบให้ด้วยถูกไหมครับ
พวกเราก็จะมีตุ๊กตามา
ใช่ครับ
อ่า
แลกกับทุกคนด้วยครับ
น่ารักแน่นอน
เป็น
ครับ
ความพิเศษมันมีอะไรยังไงบ้างครับสำหรับตุ๊กตาที่เราจะนำมามอบให้กับแฟนคลับคนกับไปเพื่อนมูลนิธินี้ครับ
มีใจพวกเราอยู่ในนั้น
อ๋อ
นี่
ไอ้ ครับก็ความพิเศษมันอยู่ตรงการเขาเรียกว่ามอบความรักครับใช่มอบความรักให้แฟนคลับมอบความรัก
อ่า
ถือว่าที่คุณให้ตุ๊กตาเรามาเนี่ยเราที่เราให้คุณคืนเนี่ยถือว่าคุณได้บริจาคแล้วกัน
ใช่ครับ
ได้
ส่งมอบความสุข
ส่งมอบความสุขให้กับคนที่อยู่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วเป็นตุ๊กตาใหม่ด้วยนะ
น้อง
อืม
ใช่ไหมเป็นตุ๊กตาใหม่ด้วย
ที่ตุ๊กตาใหม่
ใช่ครับใช่ใช่
ๆใช่ครับ
อ่ะให้เชิญชวนหน่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันเนาะสำหรับวันนี้ครับ Happy Valentine 2023อ่ะเจมีไนน์ก่อนครับลูก
ครับก็เชิญชวนทุกคนมาดูนะครับเขาบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่กิจกรรมบริจาคอะไรพวกนี้แต่ว่าเราจะมีเพลงของพวกเรามาร้องให้ทุกคนฟังด้วยครับ
เพลงซิงเกิลใหม่ของเราทั้งสองเพลง
เพลงอะไรครับ เพลงอะไร
เพลงรักและเพลงพูดได้ไหมที่เพิ่งออกไปครับผม
อ๋อ
อยากให้ทุกคนเอ้ยอย่าคาดหวังสิครับ
เนี่ยอย่าคาดหวัง
ครับจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับสุดยอดไปเลยครับ
อ่ะมาถึงซีรีส์ของทั้งคู่เนาะพระจันทร์มันไก่ตอนนี้โหกำลังแบบเข้มข้นสนุกสนานมากเลยยังไงบ้างครับ feedback ก็ดีมาก
feedback พระจันทร์มันไก่ของพี่เอิร์ธพี่มิก
เออ
ใช่ครับ
ก็พวกเราเล่นเป็นฮาร์ทครับแล้วก็รีมิก
ใช่แล้ว
ก็ดีเลยครับเป็นบทที่ค่อนข้างยากเลยครับกระแสตอบรับก็ดีเนาะ
ดีดีมากครับ
ใช่ได้ดูหรือยัง
ดูแล้วครับ
นี่ตอนนี้ EP 2นะครับอาทิตย์หน้าวันพุธกับวันพฤหัสจะเป็น EP 3 กับ
ครับ
EP 4ครับก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับ
ใช่
ขึ้นเทรนอะไรค่อนข้างบ่อยเราได้มีไปเช็ค feedback จากคอมเมนต์จากแฟนคลับชื่นชมอะไรอย่างนี้ไหมลูก
ใช่ครับขึ้นเทรนด์ Twitter บ่อยมากครับก็ชอบไปส่องในเขาเรียกว่าอะไร Twitter ครับดูสนุกดีครับก็มีฉากลีมิงถอดเสื้อดูลีมิงถอดเสื้อหมายถึงผมอะใช่ไปเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยมีคนแชร์มาเยอะมากครับ
ฟุตบอลฟุตบอลเล่นฟุตบอล
อะไรที่ลองอ่านแล้วมันแบบว่า touch เราปลื้มอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคอมเมนต์แบบเออ
ก็มีชมเรื่องการแสดงของพวกเราครับก็รู้สึกดีใจที่พวกเราเต็มที่แล้วแล้วก็มีคนชื่นชมอย่างเงี้ยก็ดีใจขอบคุณครับ
ครับ
จากนี้ฉากมันจะเข้มข้นสนุกสนานหรือเพิ่มอรรถรสยังไงบ้างลูก
ลีมิงกับฮาร์ทเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสนิทสนมกันมากขึ้นแล้วก็จะมีความผูกพันก็จะมีความเป็นเขาเรียกอะไรเริ่มชอบกันแล้วครับใช่ตอนต่อไปก็ไม่อยาก spoil เยอะ
อย่าไป spoil สิตอนนี้เรายังทะเลาะกันอยู่เลย
เออ
ไม่ก็ดูหนังด้วยกันแล้วไง
แค่ดูหนังเฉย
เออ เออไม่ต้องตีกันลูกเออ
ใจเย็นไม่ต้องตีกัน
ครับไม่ต้องตีกันลูกครับ
เขาบอก
ในเรื่องเธอจะชอบกันแล้วใครชอบใครก่อนหรือทั้งคู่ชอบกันอยู่แล้วทั้งในเรื่องและชีวิตจริงจ้ะลูก
ไม่บอกไม่บอก
ครับ
ๆดีมาก
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ก็ต้องไปดูในซีรีส์ครับว่าใครชอบใครก่อน
เออ
บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุก
แต่คุณบอกไปแล้วนะจริงๆอ่ะหลายรายการแล้วนะ
ใครชอบผมชอบคุณก่อนเหรอ
โอ้
เออ
ไปติดตามดูกันแล้วกันครับ
เออ
เป็นซีรีส์หนึ่งที่ดีครับ
ดีมากครับ
ดีมากครับ
อยากให้ไปตำครับ
จะต้องไปตามอีก <laughs> ไปตาม
ฉากแบบดราม่า NC อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีไหมลูกหรือว่าพูดเราไม่
โอ
มี
้
น้อย
ดราม่าแน่นอนด้วยความที่เรื่องเป็นโรแมนติกดราม่าอย่างเงี้ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วทุกตัวละครครับ
เออ เออ
ใช่
แต่ลีมิงจะมีเยอะกับลุงจิม
ใช่จะตีกับลุงจิมบ่อยครับใช่ครับ
ใช่ ส่วนใหญ่ผมก็ตีกับครอบครัวผม
อืม
ใช่เพราะครอบครัวผมไม่เข้าใจผมผมงอน
ใช้คำว่าทะเลาะดีกว่าไม่เข้าใจกัน
เออ
ตีกันมาดูน่ากลัว
โอเคก็ไปตามกันด้วยนะครับทุกคน
เออ
แต่ชีวิตจริงคือไม่
ตำส้มตำกินอร่อยโอเคอะไรวะเนี่ย
ชีวิตจริงตีกันไหมลูก
อะไรนะครับ
ชีวิตจริงตีกันไหม
ชีวิตจริง
ไม่
รักกันครับ
ตีนะ
รักกันบอกรักกันแล้วหนึ่งเออ
ใช่ครับ รักดอกจึงหยอกเล่น
เออเอาก็คือแบบต่อไป EP หน้าๆก็คือ feedback อะไรกระแสก็แบบคนก็ตั้งตารอกันเนาะสำหรับซีรีส์ของเราเออ
ใช่ครับ
เออ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนอ่ะ EP 10
ใช่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว EP 10ครับผมก็เป็น
อ่า
EP แข่ง Hot Wave ครับก็จะชนะหรือเปล่าก็ต้องตามไปดูใน EP 11
พี่อู๋ตัดได้แบบโอ้โห
ยังไงอ่ะ
เครียดเลยอ่ะอยากดู
ตัดจบว่ามันจะแพ้หรือจะชนะใช่ปะ
เออใช่โอ้ก็ตอนแรกคิดว่าจะมีแบบมาต่อใน end credit อะไรอย่างงี้แต่ไม่มีก็ตามไปดูด้วยนะครับ
อ่า
EP 11ครับ
และที่สำคัญครับ
อะไรครับ
เพลงพูดได้ไหมเพลงซิงเกิลแรกของผมออกแล้วนะครับฝากทุกคนไป
เออ
EP 10ใช่ไหม
EP 10
ตำกันด้วยนะครับ
ไปตามกันด้วย EP 10 ฝากเพลงรักด้วยแล้วกันครับ
ใช่ไป
EP 9ปล่อยมาแล้ว1 อาทิตย์ครับ
ใช่ครับผม
เออ
ถึงครับ
เนื้อเรื่องเนื้อหาเป็นประมาณไหนเพลงของเราหรือตามนี้เลย
เนื้อเรื่องเป็นเพลงแทนคำขอบคุณครับขอบคุณตัวเจตัวติน
ครับ
ตัว
ขอบคุณตัวพ่อแม่เอ้ยไม่ใช่ตัวพ่อแม่โทษทีครับเอาใหม่5 4 3 2 1
<laughs>
ขอบคุณตินขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณเพื่อนๆครับที่คอยอยู่เคียงข้างที่คอย support อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีมากครับอยากให้ทุกคนใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรแทนคำขอบคุณทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
MV อะไรตามปล่อยอะไรวันในวันนั้นเลยไหมลูก
ใช่ MV ปล่อยแล้วครับตอนที่
เออ
GMMTV Record ครับก็ไปฟังกันได้
feedback ยังไงบ้างลูกถ้าไปส่องถ้าไปอะไรยอด
ใช่เข้าไปส่องแล้วดีใจมากพูดได้ไหม
วิว พุ่งมาก
MV เขาเรียกว่าอะไรมีเทรน Twitter ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีใจดีใจมากๆครับ
อย่างแฟนส่งไปทางนั้นเนี่ย2 EP เนาะจะจบแล้วไหม
ใช่2 EP จบแล้วเสียดายมาก
ยังไงบ้างมันจะแบบเออ
ทำไมมันเร็วจังอะ
ปลายทางแล้ว
ปลายทางแล้วก็ฝากทุกคน
เศร้าสร้อย
ไม่เศร้าสร้อยหรอกดีใจที่ทุก
เศร้าสร้อย ดีใจที่จบแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ดีใจที่คนชอบซีรีส์ของพวกเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่สิแล้วก็แบบเศร้าเศร้าใจที่กำลังจะจบแล้วไง
ดีใจมากๆไม่เป็นไรแต่
เออไม่เป็นไร
เออ เออเป็นไงบ้างจากจุดแบบเริ่มต้นจนมาถึงแบบเออมันจะจบแล้วนะเราเดินทางมาด้วยกัน
เดินทางกันมา
ตัวละคร
เป็นช่วงเวลาที่สั้นๆครับแต่ว่ามีความหมายเหมือนกัน
อย่า
นี่เนี่ยล่ะ เอาไปทำเป็นเพลงได้นะครับผมครับเออ เออมันเป็น
อ่ะโค้ชอะลูก
ช่วงเวลาที่สั้นๆแต่ก็มีความหมายแหละเพราะว่า
นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เป็นเพลงอะไรสั้นๆโอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เกินในกันโอ้ย
เพราะเธอ
เอออ่ะอย่างมางานอีเวนต์วันนี้คือเหมือนเป็นคู่จิ้นแบบห้างแตกเลยเนาะคู่จิ้นของเราหน้าใหม่ก็ตามแต่แบบแฟนคลับพลังเขามา
อ่า แต่ แฟนคลับมาเยอะมากเมื่อกี้ผมออกมาจากลิฟต์นี่ตกใจเลย
เยอะมาก เออ
ได้ดีใจมาก
อู้ แต่ก็ดีใจครับที่ทุกคนให้กระแสตอบรับที่ดีมากเพราะว่า ตอนนี้ก็ซีรีส์ก็ยัง on อยู่ใช่ไหมครับมี fan meet แล้วมีงานอีเวนต์งานโชว์ตัวอะไรเยอะเลยครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับ
อืม ฉายาไงคู่จิ้นห้างแตกโอเคไหมหลายพูดได้ไปแบบเออ
โอ้ยคู่จิ้นห้างแตก
หืม ได้ไหม
คู่จิ้นแก้วแตกนะ
ห้างแตกโง่กูห้างแตกแล้ว
<laughs>
เอาตีกันจนแก้วแตก
เออ
เราเล่นก็ดีใจอะครับดีใจที่คนทุกคนแบบ อุ้ยได้ไง ดีใจที่คนชื่นชอบแล้วก็มาร่วมงานของเรามาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยดีใจทุกครั้งที่เจอแฟนคลับครับ
อืม คือ
ครับ
มีอะไรอยากจะ
เราออกงานทุกวันเนอะเราดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างหลายคน
เออสุขภาพดูแลสุขภาพไง
เป็นห่วง
ครับก็มี skincare มีอะไรแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ
ลูกค้าเข้าได้ครับ
<laughs>
มีเวลานอนหรือพักผ่อนอะไรวันละเท่าไหร่มากสุด
<laughs> มากสุดเหรอ
พยายาม
เป็นเวลาลูก
โอ้
คนนี้ไม่ค่อยนอน
ตกแปดได้ไหมแปดได้ไหม
คนนี้
อะไรนะครับ
8 ชั่วโมงถึงไหมต่อวันไม่ถึง
ไม่ถึง8แน่นอนครับเพราะว่าผมทำงานมาแล้วก็บางวันผมก็ อาจจะมาดูกระแสตอบรับก่อนนอนหรือว่าอาจจะ ทำพวกงานที่มหาลัยพวกนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยไปมหาลัยผมต้องทำที่บ้านแทน
อืม
ส่วนมากก็ประมาณแบบ5-6 ชั่วโมงเยอะสุดใช่ครับ
นอนน้อยแต่นอนเนาะ
นอนนอนนอน <laughs> นอนครับ
หัวด่าลูกไงสุขภาพ
ครับผมก็กินผักครับกินผัก
กินผักเหรอ
กินปากเหรอ
กินผัก
เกิน
สุขภาพจะได้ดีครับกินผักกินไข่กินโปรตีนกินให้ครบครับกินให้ครบห้าหมู่
เออ เออ
พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำวันละ12
คือเรามาแนวสายรักสุขภาพอย่างนี้เหรอลูก
ใช่พยายามอยากนอนให้เต็มอิ่มพักผ่อนให้เพียงพอครับ
เออ นอนได้เท่าเจมีไนน์ไหม
ถ้าจะนอนมาเยอะกว่าคนนี้
ห้าหก
<laughs> คนนี้จะแบบงานเยอะครับไม่ค่อยได้นอน
อันนี้สุขภาพเขาดีอยู่แล้ว
เนาะ
ใช่เขาออกกำลังกายเขากินผักเขากินอาหาร
ออกกำลังกายด้วยครับ
healthy
เออ
ใช่
หุ่นเหินอะไรยังไงต้องฟิต
ฟิตหุ่นไว้ครับจะได้สุขภาพดี
ยังไง เออ
จะได้ พร้อมใช้
จ้ะเออ
ตลอด
เราเป็นคนนอนยากไงวิธีแก้ไง
เออ
นอนยากวิธีแก้ก็คือ มันไม่มีก็คือต้องแบบผมเคยแบบนอนไม่หลับต้องนั่งสมาธิก่อนนอนครับ ถึงจะแบบนอนครับ
แล้วหลับไหม
ก็ผมว่าช่วยอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ผมเป็นคนนอนยากมากผมชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดนู่นนี่นั่นอยู่ในหัวสมองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นคนคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นคนคิดมากครับ
อืมแล้วเราแบบว่ากลัวคิดมากว่ามันจะส่งผลกระทบเรื่องแบบสุขภาพแบบพวกจิตพวกสุขภาพอื่นๆด้วยไหมครับ
ก็
มาก
เรื่องนอนเลยแหละครับ
เออ
ใช่แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายาม มันเหนื่อยแล้วครับพี่พอมาเจอคนเยอะๆเจออะไรเยอะก็เหนื่อยแล้วพอกลับบ้านไปก็ อย่างเงี้ยเลยครับใช่
เออหลับเลย
ใช่
อ่ะสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกขอบคุณกับพลังแฟนคลับไหมที่เขาแบบมา support เราตลอดแล้วก็ทุกงานเลยด้วยครับ
ครับ
ในก่อนนะขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ช่วงนี้ก็งานเยอะหน่อยมีทุกวันเลยก็อยากไปเจอทุกคนทุกงานเลยนะครับ แล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอที่fan meet ของพวกเรานะครับ My School President Prom Night Live on Stage
Prom Night Live on Stage อ่า
มี 2 วันนะครับ อันนี้ตอนนี้ขายบัตรหมดไปแล้ว แต่ยังมีบัตร live streaming กันอยู่ก็อยากให้ทุกคนไปดูครับ เพราะว่าพวกเราเต็มที่กันมากๆเนาะแบบผม เตรียมโชว์ของผมมาผมอยากให้ทุกคนดู แล้วก็ไม่ได้มีแค่โชว์ผมมีโชว์โฟร์ทมีโชว์วงชินชิล่า แก๊งสภาอะไรพวกนี้มีเต็มไปหมดเลยครับ อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับ
ครับไปตามกันครับ
ตาม
อ่ะ
พี่ขอถามนิดนึงเมื่อกี้มี
ขอย้อนหลัง
moment เขาเพิ่งตัดผมมาแล้วเราบอกว่าเขาน่ารักยังไง
โอ้โหอันนี้ real time
อะไรนะ
เจมีไนน์ตัดผมมาก็บอกน่ารักพี่ก็บอกน่ารัก
คืออะไรนะ อ๋อผมตัดผมผมเพิ่งตัดผมมาเมื่อวานครับ เป็นไง โอเคไหม
น่ารัก
เออผมว่าสั้นไปหน่อยนะ แต่ก็ได้อยู่แหละเนาะ
น่ารักน่ารัก
โพสยังไงเราเห็นแล้วหล่อน่ารักไหมครับ
น่ารักตอนแรกหล่อตอนนี้น่ารักแต่ว่าก็หล่ออยู่อ่า
ขอบคุณครับ เอาสัก20ไหม
<laughs>
เดี๋ยวซื้อผักให้กินแล้วกันนะ
ได้ครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณเจมีไนน์
ครับ
ขอบคุณครับผม
โลก